จังหวัดตราดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรพระสงฆ์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม นายณัฐพงษ์ สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรพระสงฆ์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ในพิธีมีข้าราชการจากทุกภาคส่วน ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด คณะแม่บ้านมหาดไทย ผู้นำชุมชน และประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ภายหลังพิธีเจริญพระพุทธมนต์ คณะสงฆ์และผู้เข้าร่วม ยังได้ร่วมเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ด้วยความสำนึกในพระเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้